สวัสดีครับ พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มาพบมาพ้อครับ สบายสบายสไตล์ Thaweewut อีกแล้วครับ มาครับ มากินข้าวนำกันมื้อนี้ ได้แกงไก่ครับ โอ้ แกงไก่แซ่บๆ แกงไก่บ้าน ไก่เหนียว นี่มีเครื่องในพร้อม รังไข่นี่รังไข่ มีไข่อ่อนพร้อมด้วยครับ พวงมันเหี่ยไปไสบุนี่ พวงไข่ นี่นี่นี่ จักซิมเบิดแล้วก็บ่จัก
มันเหี่ยนี่คือมันหายปะ
มันเหี่ยมันหาย มา ซดกัน แซ่บๆ ครับ แซ่บๆ นะ ข้าวสวยฮ้อนๆ แกงเองครับ รสชาติใส่น้ำปลาแดก ไข่น้อย ไข่น้อย นี่ สดแซ่บๆ โอ้ คักนะครับ สุดยอด เมี่ยนเครื่องในแล้วก่อน แกงอ่อมเครื่องในครับ กับไก่ ไก่เหนียวหน่อย บ่ทันเปื่อยปานใดเด้อ เหนียว มุมจักบาทกัน โอ้ ให้หลายแนวอยู่ครับผักใส่ ใส่หัวบวบ ผักชีลาวหอม รอ ผักนางตู
นางตู อีตูกับแมงลักอันเดียวกันปะ
อันเดียวกัน
อีตูแมงลัก
คนภาคกลางเขาแมงลัก แต่แถวบ้านห้องฟักนางตู ไอ้เงี้ยก็อีตู้ดี
อีตูดี อีตูไทยล่ะ อีตูไทยคือโหระพาแม่นบ่
กะเพราเหรอแม่นบ่
เอาติ
บุรีรัมย์ห้องอีตู้ดี นะครับ
อีตูไทยพร้อมดิ อีตูไทยน่าจะโหระพามั้ง จำบ่ได้ <laughs> แม่เคยบอกอยู่ แต่ว่ามักจะจำสับสน
โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ แซ่บอีหลีพี่น้องบ่ได้พี่น้องเจ้าของนะ
บ่ได้หยังเลยเนาะ
ใครที่จะกินแซ่บไปวะ ไม่กลางขนาด ว่าสิบ่กินเลย หิวข้าว เห็นไก่ในตู้เย็นเถอะดอก มาไปเฮ็ดหยังกินดีเนาะวะ ของฝากจากพี่สาว เรื่องก็ แม่รัดกินแซ่บอ่ะ แบบบ้านๆนะครับ
เป็นหยังก็ต้องเฮ็ดเสียงมาอีกเนาะ
นี่ สดตับจักบาทกันพี่น้อง แซ่บ โอ้แซ่บ ไปกินมื้อด้วยครับเด้อแกงอ่อมไก่ใส่ ผัก ผักซี่ลาว เอ้าพี่น้องพ่อสำเนียงเนาะคันมักจังใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเลยนะครับเด้อ สวัสดีครับ